สวัสดีค่ะเนเน่สวัสดีค่ะด้วยสวัสดีค่ะเนเน่สิจัดกันเนเน่มาละค่ะ มื้อนี้สิจดจัดกันเนเน่มากินข้าวกับย่างไส้กรอกกับปิ้งหมูกับตำหมกตัวค่ะพี่น้องตำหมกถั่วอีกแล้ว ไผสิบอกว่าคือกินแต่ตำหมกถั่วแท้หวายก็ข่อยมักเนาะ ไม่ได้กินตำหมกถั่วอีขานย่ำตำหมกถั่วมันหักโปบโปสลบมันง่าย อ่ะหมกแตงบ่บ่ เอายังซะ เอายัง หมู เออหมูเหรอคะ อ่ะทูจ้าก่อน ยิ้มหวานใส่ เอฟ ซี ด้วย จุ๊บด้วย โอเค เอาหมูให้เพิ่นก่อนเพิ่นเหียนเล่น อย่างหมูวาย แล้วก็สิยำได้อ่ะลูกอ่ะ งามงาม อืม เบิดคำเลย มากระติบข้าวหอนๆพี่น้องเบิ่ง ตำหมกถั่วแซ่บๆกับย่างหมู กับย่างไส้กรอกกับหม่ำ มาพี่น้องมา เธอกินตั้งแต่แนวกินเล่นนะเธอหันมาดู เอฟ ซี หน่อย ยิ้มหวานเลย นั่งดีอ่ะ อืม อืม บังอืมสวย บังบัง สวยอยู่ สวย กรอบ หืม อะไรนะ หอยย่างจับตัวก็ยัง อืมสิสองนะ ก็ออกมาเนี่ย อืมเจ้าของ ให้ยำให้ปาก ให้ปากเธอพุ่น อืมเข้าไป อืม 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 ใส่กรอก กรอกเนื้อ อืม ตามมาละ แบบ ไปกับตาม ตาไปไปครับ ตาจอดอ่ะ มาไปจอด เอิ้นตั้งเขานะ
จ้า
เขา
เฮียน เฮียนสี
จ้า ใครช่วยเน่ๆยกมือขึ้นก่อน
เฮียนบ่ซื้อมึงเฮียนบ่ เฮียนบ่
หนูชื่อเน่เน่ค่ะ ชื่อเน่เน่ชื่อเล่นว่าเฮียนสีหรือชื่อหรือว่าชื่อเฮียนสี ใครชื่อเฮียนสียกมือขึ้น แซ่บปะ
เบิด
ว่าไง
แม่
เบิดไม่เลย เอาตัวมันอ่อนนะ
จัน
อย่าตอนนี้มันคาคออ่ะ ค่อยๆหย่ำเตี้ย เอาถิ่มตัวนั้น ถิ่ม อ่ะ
จ้า
อ่ะ
จ้า
สวยๆ งามๆ
จ้า ยำยำยำ
กิน มันตามเขาไหม
จ้า
เขา
เจ้า
จ้า เขาจ้า
จ้า เบิด
กินก่อน
ว้าว
นี่ ค่อยๆเห็นมันจะกิน
อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ อืม
กินผักค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายตาก่อน ตาไปเรียว ข้าวเหนียว
เล็ก เล็ก
หยุด นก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  เบิด นี่มันนก อร่อยไหม อร่อยไหมคะ ตอบก่อน อร่อยไหมคะ กินแล้วค่ะหิมเลย ฉันมันนั่งอยู่อ่ะ เอฟซีบ่เห็นหน้า อืม มันนั่งเลย ลุกขึ้นสตาร์ทอัพ เรียก งวกหน้ามา หันหน้ามา เอฟ ซี ตี้ เยี่ยม ยิ้มน้ำตีล่ะ หันไปก็ยิ้ม อืมแบบ ตำบักหุ่งก็ใส่กรอก ก็ปิ้งหมู เข้ากันบักคัก ให้น้อง เอฟ ซี ไง เร็ว เอฟ ซี ถามหา ยืน อืมยืนยืน หันแม่มาเนี่ย หันหา เอฟ ซี ยิ้ม ยิ้มให้ เอฟ ซี ด้วย โอเค อืม อืมคือยังไง อืมเสีย กรอบปะเอาเส้นกัน โอเคกิน เอาเส้นกันไหม กิน เฮ้ย คุณจะรอดได้หรือเปล่า เออ เพราะว่ากุญแจตัวนั้นเขาเจียวไปยังไม่ได้เปิดตู้ออกทำงาน เสร็จเสร็จเสร็จ เอาน้ำสินก็ออกล่ะ อืม ต้น
เจ็ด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 
อืมเช็ดเช็ด เห็นเขาเสร็จรถเจ็ดเจ็ดเจ็ด ต้นกัน อ่ำ <laughs> ของหนูยังไม่หมดทิ้งไม่ได้ <laughs> ไม่เสียมก็กัน
ไม่
ไม่ไม่เสียไม่ได้นะฮัน
เจ็ด เจ็ดเจ็ด
บายบาย เอฟ ซี ก่อนไปหาต้นบายบายนี่ เอฟ ซี อยู่นี่ พี่บายบายทูจ้าแล้วก็ยิ้ม ยิ้มบายบายจุ๊บด้วย
ไม่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนูด้วยนะคะ บอกก่อน วันนี้ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย